ละคร The Sakura เรื่องรักแรกของเงือกสาว อี พี ที่สอง ฮาน่า นี่ลูกไปไหนมา ฮะ ไปไหนมาไหนไม่เคยบอกแม่เลย คือว่า หยุดเลย ไม่ต้องมาแก้ตัวเลย ลูกขึ้นไปที่เมืองมนุษย์มา ใช่หรือไม่ ฮาน่า ต่อไปนี้แม่จะไม่ให้ลูกออกจากวังเด็ดขาด แม่จะกักตัวลูก ท่านแม่เพคะ ปล่อยลูกเดี๋ยวนี้ ท่านแม่ ปล่อยลูกเถอะนะเพคะ ท่านแม่ ตอนไหนคุณฮาน่าจะมาสักทีนะ
เฮ้ย พี่เราเนี่ย คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยเหมือนเด็กไปได้
อ้าว คูเปอร์ มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้
ก็ยืนคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยแหละพี่
แหม น้องชายพี่นี่ ได้พี่จริงๆ
ครับคุณพี่ชาย ท่านแม่เพคะ วันนี้น้องหายไปไหน ทำไมลูกไม่เห็นน้องออกมาเลย
น้องเจ้าก็อยู่ในห้องนั่นแหละ แม่บอกให้ออกมาก็ไม่ยอมออกมาเสียที เป็นอะไรก็ไม่รู้ อยู่แต่ในห้อง
อ้าว องค์ราชินี เหตุใดถึงมาอยู่ตรงนี้ ข้าจะมาหาท่าน เพื่อที่จะมาคุยเรื่องแต่งงาน ข้าว่าข้าจะเลื่อนงานแต่งงานกลายเป็นอาทิตย์หน้า
อะไรนะ องค์ชายครูซจะเลื่อนงานแต่งเป็นอาทิตย์หน้างั้นหรือ
องค์ราชินีมีอะไรหรือเปล่าพะยะค่ะ
ไม่มีอะไรหรอกเพคะ ยิ่งดีซะอีก ซันชาย ข้ามีเรื่องอยากให้เจ้าช่วย
มีอะไรหรือพะยะค่ะ
ข้าจะให้เจ้าไปสืบให้หน่อย ถ้าพี่องค์ชายครูซมา แล้วคุยอะไรกับท่านแม่ เจ้าก็อยู่ฟังจนจบ พอฟังจบแล้ว เจ้าก็รีบมาบอกข้าทันที
ได้เลยพะยะค่ะ ไม่มีปัญหา
ว่ายังไงบ้าง ซันชาย ได้เรื่องอะไรมาหรือเปล่า บอกข้าหน่อย
หม่อมฉันได้ยินมาว่าองค์ราชินีกับองค์ชายครูซจะเลื่อนงานแต่งขององค์หญิงพะยะค่ะ
ฮะ ไม่ได้การแล้ว ซันชาย
พะยะค่ะ องค์หญิง
ข้าจะให้เจ้าไปขโมยกุญแจที่หน้าตำหนักของท่านแม่ ข้าเห็นท่านแม่ห้อยไว้ เจ้ารีบไปเอามาให้ข้าเลยนะ
ได้เลยพะยะค่ะ องค์หญิง นี่สินะ กุญแจที่องค์หญิงบอก
ขอบคุณมากนะ ซันชาย ข้าจะไม่ลืมบุญคุณเจ้าเลย ฝากทางนี้ด้วยนะ
ไม่เป็นไรพะยะค่ะ หม่อมฉันเต็มใจช่วย องค์หญิงไปนู่นก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะพะยะค่ะ
เจ้าอยู่ที่นี่ก็ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
รีบไปเถอะพะยะค่ะ
เฮ้ย เหนื่อย นั่งพักก่อนดีกว่า ไม่ไหว แล้วทีนี้ข้าจะไปอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย เฮ้ย อ๋อ คิดออกแล้ว บ้านของคุณไรเดอร์ไง ไปหาเขาดีกว่า คุณไรเดอร์คะ คุณไรเดอร์ มีคนอยู่หรือเปล่าคะ คุณไรเดอร์ คุณไรเดอร์คะ คุณไรเดอร์ อยู่หรือเปล่าคะ
เห็นสองคนนี้แล้วข้านึกถึงตอนเรายังหนุ่มๆสาวๆ
คุณไรเดอร์ คุณไรเดอร์คะ
แม่หญิงดวงฤทัยเจ้าคะ
กันเลยเนาะ
คุณไรเดอร์ คุณไรเดอร์คะ
บ่าวเอาใบตองมาให้แล้วนะเจ้าคะ
คุณไรเดอร์
อยู่ด้านหลังเรือนนะเจ้าคะ
คุณไรเดอร์
ขอบใจเจ้ามากนะ
คุณไรเดอร์
คุณพี่เจ้าคะ กระทงของเราเสร็จแล้ว
คุณไรเดอร์
ของคุณพี่สวยมากเลยนะเจ้าคะ
คุณไรเดอร์ เอ๊ะ ใครเรียกเราเนี่ย ออกไปดูดีกว่า อ้าว คุณฮาน่า มีอะไรหรือเปล่าครับ เอ๊ะ บังเอิญจังเลยนะครับ วันนี้เราใส่ชุดสีเหมือนกันด้วย ใช่ค่ะ คุณไรเดอร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี สอง ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปเป็นเวลานานเลย ก็วันนี้ก็เสียงก็เปลี่ยนนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ และใครที่รอละครตอนเดียวจบนะครับ ก็รอก่อนนะครับ กำลังทำอยู่ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ